ป่ะ
ที่รอ durin
เรา ตี้รอ durin นะจ๊ะ
เปิดประวัติก่อน
ประวัติ อุ้ยหกใช่ไหม
หกใช่
หกแหละ
หกแหละ มาลูกแม่ออกมาลูกโอเคออกมาเถอะ ออกมาเลยลูกแม่ลูกคนแรกด้วย
อาจจะ 78
อายผู้อ่ะ
ชี
แถมไหม
ชี
จริง
อู้
เอ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง47 48 49 50 51 50
ถ้าไฟเหมือนกัน
ก็ไฟแหละแต่คนละสี
แต่โหได้
โอ้
โอ้ my god
โอ้ขอบคุณครั บโอ้น่ารักมากเลยลูก
ผู้ชายเขารักพี่เดวหรือเปล่าเนี่ย
ตบมือ
แถมเฉย
ตบมือตบมือสวยสวยโอ้ตัวละคร what the fuck ไฟเต็มไปหมด ว้าว
เป็นไฟเลยครับตอนนี้แค่แชทก็อิจฉาตาน้องต้นไฟเลยพี่
79 80 81มีความสุขปะ
ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่
หนึ่ง อ้าวหมุนโชว์ไปแล้ว1 71
Sequence of Solitude
โอ้71ใช่ไหมเมื่อกี้อันนี้71นี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ถ้าเกิดหมุนแปลว่า5ดาวออกแกเชื่อฉันเพราะฉันเคยหมุนตอนเปิดมาแล้ว
4 5ดาวออกอ่ะไม่แปะแต่หลุดหรือเปล่า
ไม่
77ดูดิ
โอ้โหพี่ แล้วคือพิตตี้ไอ้คว้าแสงดาวก็ยังอยู่
น่ารักมาก แก ฉันว่ามันต้องมีกู๊ดน้อง durin แน่เลย durin น้อยอ่ะ
พี่เดียวก็จะ
แน่นอนว่าซื้อ <laughs> รีบๆเปิดตอนนี้ใครอยากได้ดาวโฮด้าเพราะตอนนี้มันกระเด็นออกตู้พี่เดียวไปแล้วนะน้องกระเด็นออกตู้พี่เดียวไปละ อ้าวกลับมาแล้ว
ยังเหลือเศษอยู่
ยังไม่ไปเหรอลูกโอเค
โอเคโอเค
มา
อันนี้ก็การันตี
ขอบคุณครับ
76
เด็กดีของพี่ดิว มาอีกตัวนี้ไม่ขำนะ
冒険だ冒険。
เพราะว่าเสียการันตีฟรีนะ
เบนเน็ตมาเยอะมาก เยอะ มากๆdurin ลูกแม่ อุ้ยเขาเป็นเด็กหลอดแก้วเหมือนกันด้วย
ใช่แกลองดูของเบโดดิลองเทียบกันดู
ก็ใช่ไงมันเหมือนกันโอ้น่ารัก นี่ไงเห็นไหมโอ้ยเขาคู่กันเขาน่ารัก
อือหือ
อะไรคือน้องดูรินใส่
โรเบนมันก็
artifact ของซินโยล่าวะ
เทพอะล่ะไอรอนี่สุด
แม่กัดผ้าอย่างนี้เลย
ๆของฉัน ตลกร้ายแปลกๆจริง
ของ ฉัน ขำต้องฉันแกพากทุกอย่างไปจากฉัน
แม้กระทั่ง artifact ของฉันด้วย
artifact ฉันแกก็ไม่เว้นอย่างนั้นเหรอ